หาวิทยาลัยเจ้าพระยา และวิทยาลัยอาชีวศึกษา วิริยาลัยนครสวรรค์ ขอร่วมเป็นเกียรติต้อนรับประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้ พร้อมทั้งขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่เมืองสวรรค์ อันเป็นเมืองแห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์ เจริญรุ่งเรืองในทุกภาคส่วน และยังเป็นเมืองที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมอันหลากหลายอีกด้วย ในช่วงเวลาอันสำคัญยิ่งนี้ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และวิทยาลัยอาชีวศึกษา วิริยาลัยนครสวรรค์ ขอร่วมเฉลิมฉลอง ด้วยการแสดงวิพิธทัศนา สื่อความหมายล้ำค่าดังพรรณนาในชุดนี้ ขอต้อนรับทุกท่านด้วยดวงใจ สู่นครสวรรค์แดนศิวิไลวิมานแมน อำนวยการแสดงโดย ดรจินวิภาตกรัตอธิการบดีมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา อาจารย์ดารัตน์สิริวิริยกุลวิภาตกรัตรองอธิการบดีฝ่ายบริหาร อำนวยการฝึกซ้อมโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ อาภรณ์บุญสาธร ที่ปรึกษาศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ฝึกซ้อมโดย อาจารย์ภาสกร รักกลัด ผู้อำนวยการศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา แสดงโดยนักศึกษาศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และนักศึกษาชมรมการแสดง วิทยาลัยอาชีวศึกษา วิริยาลัยนครสวรรค์ ขอเชิญทุกท่าน รับชมได้ณบัดนี้
ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงนครสวรรค์วิมานแมนจากมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา
เมืองสี่แคว แห่มังกร พักผ่อนบึงบอระเพ็ด ปลารสเด็ดปากน้ำโพ
เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมนานสายทานประสานเชื่อมโย นครสวรรค์ ดินแดนสุขสันต์มั่นคง รวมเจ้าพระยาไหล ลง ไหลส่งเลี้ยงคนทั่วเมืองชื่อเมืองสีแคว งามแท้มีแห่มังกร น้ำบึงกระชอน อุทยานพักผ่อนลือเรื่อง บึงบอระเพ็ดทั่วเขตของน้ำงามเมืองมีปลารสเด็ดเลือง มีศาลหลักเมืองน้ำชัย หลวงพ่อ ศรีสวรรค์นั้นท่านศักดิ์สิทธิ์ ผู้เมืองสถิตประดิษฐานภูมิไทย ประเพณีแห่เจ้า ที่เหล่าไทยจีนร่วมใจ เจ้าพ่อเจ้าแม่ยิ่งใหญ่ จีนไทยร่วมใจ จัดงานนครสวรรค์ เปรียบปานวิมานเมืองแม่ ทุกทิศทั่วแดนไม่แม้นมันแดนวิมาน อุทยานสวรรค์ ดังชั้นสวรรค์ประทานดินแดนผู้คน กล่าวขานสวรรค์วิมานเมืองแม่ หลวงพ่อ ศรีสวรรค์นั้นท่านศักดิ์สิทธิ์ ผู้เมืองสถิตประดิษฐานของไทย ประเพณีแห่เจ้า ที่เหล่าไทยจีนร่วมใจ เจ้าพ่อเจ้าแม่ยิ่งใหญ่ จีนไทยร่วมใจ จัดงานนครสวรรค์ เปรียบปานวิมานเมืองแม่ ทุกทิศทั่วแดนไม่แม้นมันแดนวิมาน อุทยานสวรรค์ ดังชั้นสวรรค์ประทา นดินแดนผู้คนกล่าวขานสวรรค์วิมานเมืองแมน